มึงมีอะไรจะเล่าไหม
ก็ไม่มีไร
แล้วน้องโยอ่ะ
โยไปกินข้าวกับไอ้โฟร์
ตอนแม่งประกวดเชื่อให้พวกกูต้องมานั่งรอ
เฮ้ยพวกมึง ไงวะ เฮ้ย เจอตั้งนานเลยนะ มึงอะหายไปไหนมา กูยังเห็นมึงอยู่กับสาวอยู่เลยเมื่อวานอะฮะ
จริงเหรอวะ
เฮ้ย มานานยังวะ
เพิ่งมา กูเพิ่งเลิกเรียน มีอะไรวะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนบ่ายเนี่ย เดี๋ยวจะมีถ่ายคลิปนอกสถานที่ แล้วก็เก็บตัวพวกดาวเดือนอะ มึงไปกันปะ
แล้วพวกมันไม่ซ้อมความสามารถพิเศษกันเหรอวะ
ไม่ก็ซ้อมไง แต่ว่าหลังจากกลับมาก่อน โอ้คลิปโปรโมทอะกูว่าคงไม่มีอะไรแล้วแหละ อาทิตย์หน้าก็ประกวดแล้ว
จะไปที่ไหนกันวะ
ไปทะเลแถวนี้แหละ
ค้างปะ
เออ ค้างหนึ่งคืน
กูไป
เอ้ย ช้าๆหน่อยดิไว้เสือ วันมะรืนก็มีสอบบล็อกใหม่นะครับ
ไม่เห็นเป็นไรเลย มึงก็เอาชีทไปอ่านที่ทะเลดิ ยังไงพรุ่งนี้ก็ไม่มีเรียนอยู่แล้วปะวะ เออไอ้โฟร์เดี๋ยวกูขับรถไปกับไอ้คิดไอ้บีมนะ จะได้ไม่ต้องกวนที่กองด้วย
กูกูไม่ไปนะเว้ยเออ
เออ
ไม่ไปเว้ย
พวกมึงไม่ไป แต่พวกกูไป ใช่ไหมวะ ไอ้คิตตี้
ทะเลสาวๆและบิกินี่เนี่ย มีเหรอวะ คิตตี้จะพลาด เฮ้ยไอ้บ้าเรียกกูคิตตี้
เอาเอา งั้น ตามนั้นนะ
ตามนั้น
ไปเว้ย
เจอกัน
มีแค่เธอที่อยู่ด้วยกันเท่านั้น อยู่กันสองคนกระซิบ
หิวอ่ะ
เออเล่นฟิล
ไอ้โฟร์นะ
นั่นก็ด้วย
รักฉันแค่ไหนอยากรู้
แต่กูหมายถึง
โอเคค่ะเอาใหม่เราเอาใหม่อีกรอบ
โน่นต่างหาก
เอาใหม่อีกรอบนะ ห้าหกเจ็ดแปด
นี่ถ้าน้องเป็นผู้หญิงนะ กูจีบไปแล้วนะเนี่ย
เฮ้ยเป็นไงน้องเหนื่อยปะวะ
เหนื่อยดิพี่ แต่ผมเก่ง ยังไหวอยู่
เออ เห็นว่าพรุ่งนี้ต้องไปต่างจังหวัดดิ หนักเลยใช่ไหมช่วงเนี้ย
ใช่พี่ แล้วพวกพี่ได้ไปกันปะ
กูว่าพวกกูคงไม่ได้ไปกันหรอกเพราะว่ามีเรียนอ่ะ
อ๋อ
ไอ้นี่นี่ก็ไปแกล้งน้องมัน ไปครับ พวกพี่อะไปกันหมดเลย ไอ้ป่าแม่งบังคับตลอดนี่
จริงเหรอพี่
จริงดิไปเจอกันไอ้น้อง
ซ้อมเสร็จกี่โมงวะ
มาหาเฮียหน่อยค่ะเรียบร้อยค่ะ
ไม่รู้ดิ
อืม เดี๋ยวรอ
ทำไม จะให้กลับด้วยอีกหรือไง
กูหิวข้าว พากูไปแดกข้าวด้วย ทั้งวันแดกแต่นมเย็นเนี่ย
เอ้า แล้วทำไมไม่กินอ่ะ ไม่หิวหรือไง รอนี่แป๊บ อ่ะ
อะไรวะ
เอาไปลองท้อง โตขนาดนี้ละ ยังหาอะไรกินเองไม่ได้อีกเหรอ
ทำไมเขาไม่ขาดอ่ะ
สวัสดีพวกพี่ พวกพี่มีอะไรอีกปะ มันต้องไปซ้อมก่อนอ่ะ มันยังเต้นไม่ค่อยได้เลย
ไม่มีอะไรละ สู้ๆนะมึง
ไปได้แล้วมึง
กินด้วยล่ะ